เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆเข้ามาชมกันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เรามารีวิวค่ะ เคสฉีดไขมันหน้าเด็กที่อทิตาคลินิกสาขาปิ่นเกล้านะคะ สาขาปิ่นเกล้าเราย้ายออกมาจากเมเจอร์ปิ่นเกล้าแล้วนะคะ อยู่ริมถนนใหญ่เห็นชัดเลยนะคะ อยู่ตรงป้ายบรม 2/2 เลยนะคะ ใกล้ๆกับสี่แยกนะคะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ จอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้เรามารีวิวการปรับรูปหน้าค่ะ ด้วยการ ฉีดไขมันหน้าเด็กนะคะ เดี๋ยวขอน้องช็อปถ่ายเครื่องนู้นด้วยเลยได้ไหมคะ เดี๋ยวพี่จะได้ถ่ายทีเดียว เราจะถ่ายรีวิวทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเดิมค่ะ ที่ร้านเราไม่ได้จ้างดารานะคะ ก็ขอรีวิวคนไข้จริง แล้วก็ลดราคาคิดราคาพิเศษนะคะ วันนี้เป็นไขมันพร้อมสเต็มเซลล์หน้าเด้งนะคะ เป็นไขมันผสมสเต็มเซลล์ growth factor PRP พร้อมนะคะ ในการฉีดไขมันเดี๋ยวเรามาดูเคสคนไข้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าคนไข้กันชัดๆนะคะ ตอนนี้คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ เดี๋ยวคนไข้มองกล้องนะคะ ชัดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าหลังทำเสร็จทันทีนะคะ หน้าได้รูปมากขึ้น หน้าเต็มอิ่มมากขึ้น หน้าไม่ย้วย เห็นไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
คนไข้มองกล้องตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่หมอฉีดไขมันหน้าเด็กนะคะ เสร็จทันทีนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าผากเนี่ยดูกลมขึ้นนะคะ ในเคสนี้เนี่ยได้โบท็อกฟรีด้วยนะคะ เราก็ฉีดโบท็อกให้เลยนาโบตะ 50 unit นะคะ แล้วเราก็เติมไขมันนะคะ บริเวณขมับ ตีนกา แก้มตอบ ร่องแก้ม ยกหน้าแก้ม ใต้ตา ร่องน้ำหมาก ก็คือยกทั้งหน้านะคะ ฉีดเป็น lifting technique นะคะ จะเห็นว่าใบหน้าของคนไข้เนี่ยดูสวยละมุนแล้วก็เข้ารูปขึ้น ไม่มีย้วยผิดรูป เห็นไหมคะ ว่ามาฉีดไขมันหน้าเด็กที่อทิตาคลินิกมีแต่ข้อดีนะคะ คือ 1 หลังทำเสร็จไม่ต้องพักฟื้น คนไข้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
หน้าเต็มขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ตอนนี้ยิ้มไม่ค่อยออกเพราะชานะคะ ใช่ไหมคะคนไข้
ยาชาค่ะ
ตอนนี้คนไข้บอกปากหนักมากนะคะ
ตึง ตึงยาชา
ตึงมากเลยนะคะ แล้วก็ข้อดีข้อต่อมานะคะ คือหน้าดูยกขึ้นนะคะ ทำให้คนไข้เนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลผิวหน้า ไม่ต้องมาทำหัตถการที่ซ้ำซ้อนกันนะคะ สเต็ปต่อมานะคะ ก็คือเราจัดโหงวเฮ้งให้ด้วย เห็นไหมคะ เราปรับโหงวเฮ้งรับทรัพย์ให้เลย สะท้อนแสงเลยนะคะ คนไข้ เงาแวบนะคะ เห็นไหมคะว่าช่วงหน้าผากขมับเนี่ยดูสวยแล้วก็เข้ารูปมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังทำเนี่ยไม่ช้ำเพราะว่าเราใช้เข็มทู่นะคะ แล้วก็ไม่บวมด้วยนะคะ หมอวางไขมันตรงจุดตรงตำแหน่งเพื่อยกหน้านะคะ ใช้เทคนิค lifting เทคนิคนะคะ เป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดในการฉีดไขมันเพื่อปรับแต่งใบหน้านะคะ จะเห็นว่าหน้าเด็กทันที แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไขมันหน้าเด็กของเรามีการใส่ growth factor แล้วก็ตัว PRP หน้าเด้ง ก็คือเป็นสเต็มเซลล์จากเลือดเสริมเข้าไปด้วยนะคะ ทำให้หน้าคนไข้เนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูเด็กเด้งเลยนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาปรึกษาอทิตาคลินิกได้ วันนี้นะคะ หมอกับคนไข้นะคะ ก็ขอลาไปแล้วนะคะ ใครที่สนใจสามารถปรึกษาอทิตาคลินิกได้ค่ะ เดี๋ยวเรา bye bye พร้อมกันนะคะ bye bye 2กล้องเลย ค่ะ เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาปรึกษาได้ เดี๋ยวเราดูหน้าคนไข้ชัดๆอีกรอบหนึ่งก่อน ก่อนที่จะลาไปแล้ว เดี๋ยวคนไข้จะต้องกลับบ้าน เห็นไหมคะว่าหน้าเต็มหน้าอิ่มขึ้น แล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องพักฟื้นนะคะ คนไข้ชอบเลยนะคะ
ชอบค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราดูรูปก่อนทำกันนะคะ อันนี้คือหน้าคนไข้ก่อนทำเห็นไหมคะว่าตอบแล้วก็ยุบโทรมเลยนะคะ ช่วงนี้ drop ไปหมดเลย ใต้ตาโบลึกมีแก้มตอบร่องแก้มลึกร่องน้ำหมากลึกนะคะ เห็นไหมคะว่ามีหลายตำแหน่งเลยที่ยุบตัวลงไปนะคะ มีรูปไหนอีกบ้าง ดูรูปด้านข้างนะคะ เห็นด้านข้างไหมคะ ลึกมากเลยนะคะ แล้วก็แก้มตอบเยอะมากเลยนะคะร่องน้ำหมากก็ลึก ดูตอนนี้นะคะ สวยเป๊ะเต็มทุกจุด จุดที่เป็นปัญหาเราแก้ให้หมดนะคะ แล้วก็ระวังไขมันถูกตำแหน่งตลอดนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าฉีดไปแล้วจะกลายเป็นซาลาเปาหรือเปล่า ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็คือฉีดจากร้านอื่นนะคะ จุดที่ควรฉีดนะคะ ไม่ฉีดนะคะ แต่คนไข้แก้มใหญ่อยู่แล้ว อัดเข้าไปทำให้แก้มห้อยมากกว่าเดิม แล้วต้องมาแก้ปัญหาด้วยวิธีการร้อยไหมหรือฉีดสลายออก แต่ของเราไม่ต้องเห็นไหมคะคนไข้
อืม
หน้ายกหน้าเต็มหน้าอิ่ม แล้วก็จุดที่คนไข้กังวลก็คือเต็มหมดเลย
ค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวเราจะลาเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้คนไข้พักผ่อนแล้วก็กลับบ้าน วันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ